ใส่เหยื่อ ใส่กะปูเลยบาด ใส่กะปูพี่น้อง เหยื่อก็คือ หัวอาหารกับหอย นี่เอานี่ใส่กะปู อยากกินปูมื้อนี้ ปูนา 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 นี่ปูนา
ฮะ ตำบักถั่ว เออ
ปูนา ใส่ตุ้มปูพี่น้อง เอาแว่
เขาไปทำงาน อยู่แต่พ่อใหญ่แดง
หัวอาหารครับ หอยสลี ใส่ปูนา ครับ ปูนา ปูนาครับผม ผมผูกไว้นำ พี่น้องเอ้ย ใส่ปลาไหลบ่ถืกกะ ใส่ปูนาเพิ่นเด้อ ลองเบิ่ง นี่ครับผม นี่ครับ ปูนาครับผม โอ้ นี่ครับ มันทำงานครับผม
เขาบ่มาเล่นดอก มันอันนั้น เด็กน้อยมันตื่น มันนอนที่ละบาด ไปกันยาวยาว
<laughs> เนี่ยก็หอยเชอรี่ทับมุนๆ พี่น้องครับ หัวอาหาร หัวอาหารไก่พี่น้อง แล้วหัวอาหารปลาดุก ผมเอาหัวอาหารปลาดุกแล้วมันแน่นอน นี่กุ้งก็ถือพี่น้อง หัวอาหารปลาดุกพี่น้อง ลงไปว่าหัวอาหารไก่เลย โอ้ย มันลงเรื่องคือจังบ่ทันเข้าวะ นี่นะครับผม เอาตุ้มปลาไหลใส่ตุ้มอีปูบาดเฮ็ด เหยื่อปูก็คือหอยเชอรี่ ทุบมุนๆ แล้วก็หัวอาหารปลาดุกครับผม ได้หอดกุ้งครับผม กุ้งครับ กุ้ง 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 ปูแม่นทำหนึ่งเลยพี่น้อง ปู โอ้ ครับ ปูครับ ปู โอ้ กุ้งก็มีแต่ตัวใหญ่ตัวนี้ กุ้งครับผม กุ้งฝอย มันเข้าไปกินอาหารในตุ้มตัวนี้ละ <coughs> นี่ครับ ออกมาแล้ว
<coughs>
บ่ได้ มื้อนี้บ่ได้ใส่เอี่ยน ใส่แต่อีปู อ่ะ เด้อครับ ขอบคุณครับทุกคนครับผม ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเด้อ กดติดตาม กดกระดอกกระดิ่ง เป็นกำลังอกกำลังใจ บ่าวก่อยทำคลิปต่อไปนะ คลิปใส่อีปูก็ได้ส่ำนี้ละ อีปูก็ได้หลายตัวอยู่ดอก ใส่เอี่ยนบ่ถืกก็เลยใส่อีปูตัวครับผม ขอสวัสดีครับ